วิธีการเพาะเมล็ด EP สอง นะคะ กับการเพาะเมล็ดทานตะวันนะคะ ก็คือ EP นี้จะเป็นวิธีการเพาะนะคะ EP หนึ่ง เป็นวิธีการบ่ม วันนี้ก็ครบสองคืนแล้วกับการบ่มเมล็ดไว้นะคะ ทุกคนมาดูกันใกล้ๆค่ะว่าเมล็ดนะคะงอกแล้วค่ะ แต่การงอกนะคะไม่ได้งอกทุกเม็ดนะคะ จะมีบางเม็ดที่ยังไม่งอก แล้วก็บางเม็ดที่งอกออกมาแบบนิดเดียวอยู่นะคะ ซึ่งแป้งจะแบ่งเมล็ดออกมาเป็นสองกลุ่มนะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่หนึ่งจะเป็นกลุ่มเมล็ดที่มีรากออกแล้วนะคะ งอกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรากยาวรากสั้นนะคะ ก็จะมาจับอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ส่วนเมล็ดที่ยังไม่งอกนะคะ ก็แยกออกไปอีกกลุ่มหนึ่ง เมล็ดที่ยังไม่งอกเนี่ย แป้งจะเอาไปบ่มต่ออีกหนึ่งคืนนะคะ เพื่อให้รากมันออกอีก แต่ว่าถ้ามันยังไม่ออกนะคะ ก็สามารถไปหยอดถาดได้เลย มันจะใช้เวลาในการงอกนิดนึง แต่ถ้าเราบ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะทำให้มันเป็นเชื้อราแล้วก็เน่านะคะ ส่วนเมล็ดที่งอกแล้วนะคะ แป้งก็จะทำการไปหยอดในถาดเพาะเลยค่ะ ถาดเพาะนะคะจะใช้แบบหลุมใหญ่หลุมเล็กก็ได้นะคะ ไม่มีผลอะไรเลยก็คือมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละทุกคน แค่ถ้าเป็นถาดใหญ่อะหลุมใหญ่มันจะมีดินเยอะกว่ารากเยอะกว่าเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งแป้งจะใช้เป็นหลุมเล็กนะทุกคน ถาดเพาะเมล็ดนะคะ ซื้อรอบเดียวก็คือใช้ได้ตลอดเลย แค่ไม่ต้องไปไว้ที่กลางแดดกลางแจ้งนะคะ เพราะว่าถ้าเราไว้กลางแดดเนี่ยมันเป็นพลาสติกเนาะ เวลาโดนแดดมันก็จะละลาย แล้วก็จะใช้งานไม่ได้ เราต้องไปซื้อใหม่อีกแล้วนะคะ ส่วนดินปลูกนะคะ แป้งจะใช้ดินปลูก ดินถุงที่ไปซื้อมาจากร้านต้นไม้ ร้านขายต้นไม้แบบนี้ แต่ไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อเดียวกันกับของแป้งนะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ บางทีแป้งยังใช้ดินหลังบ้านมาเพาะเลยค่ะทุกคน เราก็เอาดินนะคะมาใส่ในถาดนะคะให้เต็มเลย พยายามอัดอัดดินให้มันแน่นนิดนึง แต่ไม่ใช่ว่าแน่นเกินนะคะ ให้มันแน่นแบบพอดีนะคะ แต่อย่าไปหลวมไปน้อยเกิน เพราะเวลาเรารดน้ำอ่ะ เราเพื่อน้ำดินมันยุบลงไปนะคะ หลังจากที่นำดินใส่ถาดเสร็จแล้วนะคะ ก็หาไม้มาจิ้มให้มันเป็นหลุมหลุมหลุมให้ครบทุกหลุมตามจำนวนเมล็ดทานตะวันของเราเลยนะคะ จะใช้หลุมใหญ่เล็กประมาณไหนก็ได้แล้วแต่แต่ว่าความลึกนะคะ ต้องพอดีห้ามลึกเกินแล้วก็ตื้นเกินนะคะ เพราะว่าถ้าลึกเกินมันจะงอกช้า ถ้าตื้นเกินมันก็จะหลุดง่ายนะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นการหยอดเมล็ดค่ะ หยอดเมล็ดลงไป โดยใช้ด้านที่มีรากออกมานะคะ ทุกคน หยอดลงไปค่ะ เมื่อหยอดเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาดินกลบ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 แต่ไม่ใช่ว่ากลบให้มันมิดเมล็ดเลยนะคะ กลบให้มันพอมิดรากก็พอค่ะ พอหยอดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ก็เอาน้ำนะคะมารดถาดเพาะของเราได้เลยนะคะ ที่เราหยอดเมล็ดแล้วนะคะ หลังจากที่รดน้ำแล้ว หาที่เก็บเมล็ด ที่เราเพาะในถาดนะคะ ให้มันอยู่ในที่โล่ง ที่ที่แบบร่มๆอ่ะทุกคน อย่าไปไว้ที่กลางแจ้งกลางแดดเยอะนะ เพราะว่ามันจะทำให้ดินแห้ง เอาที่ร่ม เอาไว้ที่ร่มก่อนสักประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเลย นั่นก็คือหาผ้านะคะ ที่มันสามารถอุ้มน้ำได้ดีนะคะ ปกไว้เลยค่ะ ปกถาดเพาะของเราไว้เลย แล้วก็สามารถรดน้ำบนผ้านี้ได้เลยนะคะ ในช่วงเวลา สาม วัน แต่ต้องเปิดดูทุกวันนะคะ ถ้าเกิดว่าเมล็ดนะคะ มันโผล่ออกมาแล้ว ต้นมันโผล่ เห็นต้นมันอะโผล่ออกมาจากดินแล้วนะคะ ก็เอาผ้าออกได้เลยค่ะ ไม่ต้องปกต่อนะคะ ไม่อย่างนั้นอะ มันจะงอกยาก ใบมันจะเหลืองนะคะ ทุกคน วิธีการเพาะของแป้งก็ประมาณนี้นะคะ